สวัสดีครับผม ใครบ้างที่ยังลืมคนรักเก่าไม่ได้ และอยากย้อนกลับไปแก้ไขเรื่องราวที่ไม่ดีตอนนั้น แล้วอยากจะรั้งเขากลับมา ไปลองฟังเพลงนี้กันดูครับผม
แม้วันคืนจะเปลี่ยนเวียนหมุนไป ยังคงคิดถึงเธออยู่ ไม่ว่าเพราะเหตุใด รักในวันวาน ที่ผ่านเลยร่วงไป แต่มองไปรอบกาย ฉันอยากมีเธอ อยากจะขอแก้ไขเรื่องราวของเรา กับสิ่งที่ฉันพลาดพลั้งที่ทำให้เธอต้องร้องไห้เสียใจ จะได้ไหมเธอ โปรดอย่าปล่อยมือฉัน อย่าจากไปไหน เลย แค่อยากให้เธอรู้ ฉันยังรักเธอเหมือนเคย เสียงร้องของหัวใจ รำร้องหาแต่เธอ อยากมีเธออยู่ข้างฉัน เหมือนเดิม แม้เนิ่นนานไม่เคยเปลี่ยนหัวใจ แต่ที่ขอมีเธออยู่ ไม่เคยขอสิ่งใด นึกถึงวันวาน ที่เคยมีเธอข้างกาย จะไม่ไปรักใคร รอแค่เพียงเธอ อยากจะขอแก้ไขเรื่องราวของเรา กับสิ่งที่ฉันพลาดพลั้งที่ทำให้เธอต้องร้องไห้เสียใจ จะได้ไหม โปรดอย่าปล่อยมือฉัน อย่าจากไปไหน เลย แค่อยากให้เธอ รู้ ฉันยังรักเธอเหมือนเคย เสียงร้องของหัวใจ รำร้องหาแต่เธอ อยากมีเธออยู่ข้างฉัน เหมือนเดิม โปรดอย่าปล่อยมือฉัน อย่าจากไปไหน เล ย แค่อยากให้เธอรู้ ฉันยังรักเธอเหมือนเคย เสียงร้องของหัวใจ รำร้องหาแต่เธอ อยากมีเธอข้างฉัน เหมือนเดิม ตลอดไป
เพลงนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่ผิดพลาดไปแล้ว แล้วทำให้เขาเสียใจจนเขาไม่กลับมาครับผม ดังนั้นก่อนที่เราจะทำอะไรลงไป คิดดูให้ดีๆก่อน เพราะว่าอาจจะไม่มีโอกาสครั้งที่สอง ครั้งที่สาม แล้วก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะไม่กลับมาอีกเลยครับผม ประสบการณ์จริงครับผม ถ้าคุณมีคนรักแล้วก็โปรดรักษาเขาไว้ให้ดี ไม่มีใครเป็นของตายครับผม อย่าคิดว่าเขาจะยอมทุกๆครั้งไป แล้วเขาก็ จะมี ความ สิ้นสุดหรือว่าจุดอิ่มตัวของทุกคนมีนะครับ ไม่เคยอะไรอยู่ดีก็ไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เป็นกำลังใจให้ครับผม ขอให้เจอคนรักดีๆครับผมแล้วก็รักษาเขาไว้ด้วยนะครับบาย ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกดติดตาม ไม่ใช่คนร้องเพลงเพราะไม่ใช่คนเล่นกีตาร์เก่ง
ได้
เป็นคนที่ชอบร้องเพลงครับ บายเด้บาย
ได้
บาย